السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. คำว่าละหมาดสุนัตนะครับ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ มันแตกต่างกับละหมาดฟัรดูอย่างไรนะครับ ความหมายของคำว่าการละหมาดสุนัตนะครับ คือละหมาดที่คนมุสลิมนะครับทำด้วยความเต็มใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละหมาดที่ทำในเวลากลางคืน หรือทำในเวลากลางวันนะครับ ละหมาดสุนัตนี้ยังเป็นที่รู้จักในนามของละหมาดสุนัตนาฟิละห์ หรือละหมาดตะตอวุฟ กล่าวคือนะครับ ละหมาดที่ไม่ได้บังคับให้เราทำนะครับ ผู้ใดที่ทำก็จะได้ผลบุญไปนะครับ และผู้ใดที่ละทิ้งก็ไม่ได้บาปนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม มันมีความสำคัญและมีความประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ต่างๆ นานาอันมากมายนะครับ ละหมาดสุนัตนั้นมีมากกว่าละหมาดฟัรดูห้าเวลานะครับ ถ้าหากว่าละหมาดฟัรดูนั้นให้ทำได้ในห้าเวลาต่อหนึ่งวัน แต่ละหมาดสุนัตนั้นไม่มีขอบเขตกำหนดที่แน่นอน ในอดีตบรรดาซอฮาบะห์หลายต่อหลายท่านจะทำละหมาดสุนัตนับเป็นร้อยๆ รอกะอัตด้วยกันนะครับ ตัวอย่างบางส่วนของการละหมาดสุนัตนั้น ได้แก่การละหมาดอิสติกอ ละหมาดกุซูฟ ละหมาดตะเราะเวห์ ละหมาดเตาบัต ละหมาดตัสบีฮ์ และละหมาดอื่นๆ อีกมากมายนะครับ นั่นก็คือการละหมาดสุนัตนะครับ สรุปการละหมาดสุนัตก็คือการที่ใครจะละหมาดก็ได้ ไม่ได้บังคับคนใดคนหนึ่ง หรือหมู่คณะนะครับ แต่มันจะมีผลบุญมากมายเช่นเดียวกันนะครับ ใครทำมากก็ได้มาก ใครทำน้อยก็ได้น้อย ใครไม่ได้ทำก็ไม่ได้เลยนะครับ ไอ้นั้นก็คือการละหมาดสุนัตนะครับ